Hayate ต้องมาทีเดียว
I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม ROV นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาร่วมกิจกรรมนะครับ ร้านค้าพเนจรนะครับ ลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคาพิเศษ สาม ครั้งนะครับ สามครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ผมก็มีทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบสาม คูปองนะครับ ก็สิ่งที่อยากได้ก็คือนี่เลยครับ Hayate นะครับ Limited นะครับ แล้วก็เป็น airi นะครับ คือผมอยากได้ Hayate ที่สุดแล้วนะครับ คือตอน Water Pass คือผมไม่ทันจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าเราจะเหมากระดานหรือเปล่า หรือเราจะกดทีเดียวแล้วได้เลยนะครับ เราก็ต้องลองดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคือตั๋วรางวัลนะครับ ก็ราคาตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองดูนะครับ คือมันมีโอกาสแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เราจะได้แรทั้ง Hayate แล้วก็ airi นะครับ คือมันมีโอกาสน้อยมากที่เราจะได้นะครับ และก็มีเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็คือเหมากระดานนะครับ ถ้าเราแบบงบน้อยนะครับ น่าจะได้ยากนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองไปหมุนกันเลยดีกว่าครับ คือต้องบอกกันก่อนเลยนะครับ คือร้านค้าพเนจรเนี่ย เขาจะมีระยะเวลากิจกรรมที่เขาบอกนะครับ คือพอหลังจาก หลังจากกิจกรรมหมดก็จะเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าคุณชอบตัวไหนกัน อยากได้ตัวไหนกันอะไรยังไง คือสำหรับผมผมอยากได้ Hayate มากๆนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมาลองหมุนให้ดูนะครับว่าเราจะเหมาหรือเปล่านะครับ ก็สวยดีนะครับ สอง ได้สองตัวเลยนะครับ ถ้าหมดกระดานนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปหมุนกันเลยดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวเราลองเริ่มหมุนกันเลยดีกว่านะครับ ไปครับ Hayate ต้องมาทีเดียว โอ้โห เห็นไหมครับ นี่คือเราได้ลูกโป่งน้ำมานะครับ ก็ครั้งแรก สิบเก้า คูปองนะครับ ครั้งที่สองก็ สิบเก้า นะครับ ไปต่อเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ อีโมจินะครับ อีโมจินะครับ ถาวรด้วยนะครับ อันนี้เป็นอีโมจิถาวรนะ อันนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ครั้งที่สามจะเป็นราคา ยี่สิบเก้า คูปองนะครับ เราก็จะกดกันต่อเนื่องเลยครับผม เราได้ลูกโป่งน้ำอีกแล้วครับ เราครั้งที่ อันนี้เป็นครั้งที่สี่หรือเปล่าครับ ครั้งที่สี่เป็นสามสิบเก้าคูปองอีกแล้วนะครับ เราลองดูนะครับ เราได้ Hayate นะครับ ครั้งที่สี่ครับ เราเบ็ดเสร็จ คือเอองง งง คือ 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 คืออะไร คือดวงดีจัดอะทุกคน นี่นะครับ เราก็ได้ Hayate นะครับ เราก็ต้องเลื่อนครับ ว่าเราจะเอาอะไรนะครับ คัมภีร์ขั้นสูง สามสิบ อันกับ Hayate เราก็ต้องเลือก Hayate อยู่แล้วครับ นี่ครับ ได้ Hayate ในราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย คูปองครับผม ซึ่งผมพึงพอใจกับกิจกรรม กิจกรรมนี้มากๆเลยครับ คือผมพึงพอใจสุดๆเลยครับ กับกิจกรรมนี้ เปิดเมื่อกี้นะครับ หมุนไปไม่ถึง หนึ่งร้อย คูปองครับ มันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับผม ยอดเลยครับ ก็เราก็หมดคูปองไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยหก คูปองนะครับ ก็คือผมก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมผมถึงได้ ผมไม่คิดว่าผมจะได้ภายใน สี่ ครั้ง ผมกะว่าแบบเหมากระดานแล้วนะครับ ก็คือก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้เหมากระดานให้ดูนะครับ แต่จะมาบอกว่าถ้าเกิดเราจะเหมากระดานทั้งหมดนะครับ เราต้องเติม อืม เจ็ดร้อย บาทครับ เจ็ดร้อย บาทนี่คือได้หมดกระดานแน่นอนครับ เพราะว่าผมได้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ แต่เขาก็มีบอกด้วยนะครับ นี่ครับ ลองเอาไปบวกกันดูครับ สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามเก้า ห้าเก้า เจ็ดสิบเก้า เก้าสิบเก้า ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยห้าสิบเก้า ร้อยเก้าเก้า สองร้อยสี่สิบเก้า สามร้อยสี่สิบเก้า ครับ แต่ สาม สามอันท้ายนะครับ ก็คือลด สาม ครั้งสุดท้ายนะครับ ก็จะลดลงมานะครับ ก็ต้องไปลองกดกันดูนะครับ เพราะว่าผมกดแค่ สี่ ครั้งผมก็ได้ Hayate ร่าง limited ที่ผมต้องการแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาเปิดกิจกรรมร้านค้าพเนจรให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ ก็ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ